เมนูนี้ใครไม่ทำถือว่าพลาดมากๆเลยครับ ทั้งอร่อยโปรตีนสูงมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยครับ คลิปนี้เราจะมาทำเต้าหู้ผัดเม็ดมะม่วงซอสมิโซะกันครับ ใครที่ทำเมนูนี้นะครับผมบอกเลยว่าจะหลงรักการกินเต้าหู้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับ คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจากน้ำส้มสายชูกลั่นและน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลยี่ห้อ QP ครับ น้ำส้มสายชูกลั่น QP ได้รับการผลิตที่มีมาตรฐานผ่านอย.รับรอง สามารถนำมาทำอาหารหมักดองอาหารต่างๆ แล้วก็สามารถล้างผักได้ด้วยครับ และน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิล QP ใช้น้ำส้มสายชูชนิดเข้มข้นนำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยครับ รสชาติกลมกล่อมไม่เปรี้ยวโดด สามารถนำมาทำเครื่องดื่มทำซอสทำน้ำสลัดทำอาหารต่างๆ ได้หลากหลายมากครับ และน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับ ช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร และก็ดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยครับ ทาง QP ได้มีนโยบายร่วมรักโลก โดยการยกเลิกใช้พลาสติกหุ้มฝาขวดหรือ cap seal และใช้ฝาเปิดแบบพูลิงเพื่อป้องกันการถูกเปิดใช้ได้เป็นอย่างดีครับ หากใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทุกสาขาและช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ ก่อนอื่นเราจะทำการล้างผักกันก่อนนะครับ สูตรนี้เราจะล้างผักด้วยการใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำประมาณ 4 ลิตรนะครับ กรมอนามัยเขาแนะนำมาว่าให้แช่ผักกับน้ำส้มสายชูกัน แล้วก็ล้างน้ำเปล่าประมาณ 2 น้ำ ก็จะช่วยลดปริมาณสารตกค้าง สิ่งเจือปนต่างๆได้ 60-80% เลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำซอสมิโซะเตรียมไว้กันก่อนนะครับ ผมใช้มิโซะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิล QP 3 ช้อนโต๊ะ apple cider สูตรนี้รสชาติกลมกล่อม เพราะฉะนั้นใส่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะกำลังดีเลยครับ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำร้อน 50 มิลลิลิตร และสูตรนี้ผมเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ โดยการใช้พริกป่นประมาณ 2 ช้อนชา ไม่ต้องกลัวเผ็ดมากนะครับ เพราะเวลาเราผัดกับเต้าหู้รสชาติจะอ่อนลงไปเยอะเลยครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ ผมใช้เต้าหู้ชนิดแช่แข็งซับน้ำให้แห้งนะครับ เวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นมากนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดพอดีคำ สูตรนี้ผมใส่เห็ดกระดุมหรือเห็ดแชมปิญองลงไปด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เห็ดชนิดไหนก็ได้ และผมก็หั่นพริก3สีเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแบบนี้นะครับ ผัดเม็ดมะม่วงทั้งทีพริกหวานเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เหมาะกับเมนูนี้มากๆครับ หั่นหอมใหญ่ครึ่งลูกเป็นสี่เหลี่ยมเต๋า หั่นต้นหอมเตรียมไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน 2-3 ช้อนโต๊ะ ใส่เต้าหู้ลงไปผัดจนเหลือง สูตรนี้ผมต้องการผัดเต้าหู้แบบนิ่มๆนะครับ ก็จะไม่ทอดจนกรอบ ใครที่ชอบกรอบๆก็สามารถทอดก่อนก็ได้นะครับ ใส่กระเทียมสับประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ผัดจนกระเทียมเริ่มหอม ใส่เห็ด พริกหวาน และหอมใหญ่ ผัดจนผักเราเริ่มสลด แล้วเราก็ใส่ซอสมิโซะที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็ใส่พระเอกของเราเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ ผมใส่ไปประมาณ 30-40 กรัมเลยนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ ว่าชอบมากชอบน้อย ใส่ต้นหอมหั่นท่อนแล้วก็โรยด้วยงาคั่ว ผัดจนทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เต้าหู้ผัดเม็ดมะม่วงซอสมิโซะ บอกเลยนะครับว่าอร่อยมากๆ
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมเต้าหู้ผัดเม็ดมะม่วงซอสมิโซะสูตรพิเศษนะครับเต้าหู้กับมิโซะเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะมีเห็ดนิดนึงแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเมนูนี้นะครับทั้งมีโปรตีนเยอะแล้วก็อร่อยมากๆไม่อยากจะบอกแต่ก็บอกไปแล้วนี่นะครับกินกับข้าวกล้องข้าวไรซ์นะก็มีโปรตีนเข้าไปอีกใครบอกกิน vegan ไม่มีโปรตีน อร่อยมาก เมนูนี้ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับมันลงตัวรสชาติกลางๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับดีต่อสุขภาพมากๆตัวซอสเนี่ยมีความเค็มเบาๆนะจากมิโซะนะครับที่มันหมักจากธรรมชาติแล้วก็จะมีความเปรี้ยวอ่อนๆจากน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลนะครับทำให้จานนี้อร่อยมากๆเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปทำกันดูนะครับสูตรนี้เต้าหู้ผัดเม็ดมะม่วงซอสมิโซะสูตร vegan แล้วเพื่อนๆจะหลงรักการกิน vegan กินผักมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสนุกกับการทำอาหารแล้วก็การทานอาหาร vegan นะครับใครทำแล้วรสชาติเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับอร่อยมาก ใครไม่ทำนะพลาดมากเลยบอก